สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ
สวัสดีครับสำเร็จตุลากันครับผม
วันนี้ทำอะไรคะ
ทำหมูแดดเดียวเหมือนเดิมครับ
ลงมือนวดเลยค่ะหมู4 กิโลกรัมเหมือนเดิมค่ะ FC ค่ะ ลูกค้าสั่งมาค่ะใส่น้ำมันงา3 ทัพพีค่ะกระเทียมสับ2 ทัพพี หอมๆเลยค่ะ น้ำปลา2 ทัพพีค่ะ แล้วก็น้ำซอสฝาเขียว2 ทัพพี น้ำตาลทรายแดง3 ทัพพี แล้วก็ผงชูรสอีกประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ FC ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ นวดเลยค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ แซ่บๆนัวๆค่ะพี่น้อง FC สั่งมาค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น FC ทางสระแก้ว FC ทางปราจีนบุรี FC ที่แล้วก็ FC ที่อยู่แถวสุพรรณบุรีค่ะน้องๆอยู่สุพรรณบุรีก็สั่งมา วันนี้ก็จะไปส่ง ปลาจีนส่งปลาจีนกับสระแก้วนะคะวันนี้ค่ะ จะไปส่งวันนี้แหละค่ะแล้วที่นวดอยู่นี่ก็ จะได้ส่งวันพรุ่งนี้ค่ะ FC ค่ะ วันพรุ่งนี้ก็จะได้ส่งอีก กิโลกรัมละ400 บาทค่ะ FC สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ เป็นไงกะละมังใหม่นวดดีไหม หรือไม่ดี
ละมังใหม่ใหญ่กว่าเดิมครับ
นวดดีไหมคะ
สวัสดีครับ
โอเคค่ะวันนี้ซื้อกะละมังใหม่ค่ะ จะได้นวดแบบสบายๆ จะได้ไม่เปียดซ้ายเปียดขวา ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ อากาศร้อนมาก แอร์ก็ยังจะเอาไม่อยู่ค่ะร้อนมากเลยค่ะ FC ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ คุณฤทธิ์ขานวดแรงๆเลยนะคะ เน้นๆน้ำหนักเลยค่ะ หมูจะได้นุ่มๆคุณฤทธิ์ใส่กำลังเต็มที่เลยค่ะ ร้อนอากาศร้อนค่ะ วันนี้คำพันธ์จะ ท่องบทอาขยานผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญค่ะ ผู้ประพันธ์คือพระยาอุปกิจศิลปสารนิ่มกาญจนาชีวะค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ มวลมนุษย์ผู้เปลืองปรีชา เชี่ยวแห่ เพราะใครใฝ่ศึกษา สิ่งรู้ รู้กิจผิดชอบหา เหตุสอดส่องนา นี่แหละบุคคลผู้ เทียบด้วยความเจริญ มวลผู้ ชูปรีชาสวิทยา ไม่ห่างเหิน ผิดชอบกอบไม่เกิน รู้ดำเนินตามเหตุผล ชื่อว่าปรีชาดี ผิดชอบมีพิจารยน ผู้นั้น จักพันดล พิพัฒผล จักพรรณนา ควรเราผู้เยาว์วัยจงใฝ่ใจ การศึกษา อบรม บ่มวิทยา ปรุงปรีชา ให้เชี่ยวชาญ ขั้นนี้จักชี้ว่า มีปัญญา ไม่สมทาน ต้องหัด ดัดสันดานกอบวิจารณ์ใช้ปัญญา จบเรียบร้อยแล้วค่ะ ฉันทลักษณ์เป็นโคลงสี่สุภาพและกาบยานี11นะคะ ลักษณะเหมือนกาบเหเรือ แต่ผู้ประพันธ์เรียกว่าโคลงสลับกาบนะคะ คุณค่าก็คือให้แง่คิดในเรื่องของการแสวงหาความรู้ การแสวงหาความรู้ มาใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ ก็จะทำให้เรามีความรู้ความเชี่ยวชาญ มีความรู้ความสามารถที่จะนำความรู้ความสามารถไปใช้ประกอบอาชีพนะให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน แล้วก็ ดูแลครอบครัว ดูแลตนเองนะเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตนเอง ให้มีความสุขนะคะ วิชาความรู้นี่เป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากเลยนะคะ สำหรับชีวิตของคนเรานะคะ เพราะฉะนั้น จงแสวงหาความรู้นะโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษานะคะก็ต้องเร่งศึกษาหาความรู้เร่งภาคเพียรอบรม ใช้ปัญญานะคะในการ ศึกษาต่อในการประกอบอาชีพต่างๆนะคะ ทำให้เรามีความสุขความเจริญ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ก็เป็นการทำหมูแดดเดียวนะคะ FC ค่ะ ต่อไปค่ะโคลงโลกนิติค่ะ FC ค่ะโคลงโลกนิติ ผู้ประพันธ์คือสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ โคลงโลกนิติ เสียสินสงวนสักไว้ วงหง เสียศักดิ์ สู่ประสงค์สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรง ความสัตย์ ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียสู้ ชีพมวยมรณา ความรู้ดูยิ่งล้ำสินทรัพย์ คิดค่า ควรเมืองนับ ยิ่งใส เพราะเหตุจักอยู่กับกายอาตมานา โจรจักเบียนบ่ได้ เร่งรู้เรียนเอา เว้นวิจารณ์ว่างเว้นสดับฟัง เว้นที่ทำอันยังไปรู้ เว้นเล่าลิขิตสังเกตว่างเว้นนา เว้นดังกล่าวว่าผู้ปราดได้หรือมีจบเรียบร้อยแล้วค่ะโคลงโลกนิติค่ะ บทที่หนึ่งนะคะบอกว่า เสียศีลสงวนศักดิ์ไว้ เสียศีลสงวนศักดิ์ไว้ วงหง เสียศักดิ์สู่ประสงค์สิ่งรู้ เสียรู้เร่งดำรง ความสัตย์ไว้นา เสียสัตย์อย่าเสียสู้ ชีพมวยมรณา อันนี้เขาบอกว่า จงรักษาความสัตย์ นะจงเสียชีพอย่าเสียสัตย์นะจงรักษาความสัตย์จงมีความซื่อสัตย์นะคะ แล้วก็รักษาชื่อเสียงเกียรติยศของตนเองนะคะ บทที่สองก็คือ เขาบอกว่าความรู้นี่มีคุณค่ามากเลยนะคะมีคุณค่ามาก มีคุณค่ามากกว่าทรัพย์สินเงินทองนะคะ ถ้าเรามีความรู้เราก็สามารถที่จะใช้ความรู้ประกอบอาชีพทำการทำงานแล้วก็ มีทรัพย์สินเงินทองมาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ วิชาความรู้โจรไม่สามารถที่จะมาปล้นวิชาความรู้ไปจากเราได้นะคะตรงนี้ค่ะ เพราะนั้นวิชาความรู้เป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำคัญมากเลยเราควรที่จะเร่ง ศึกษาขยันหมั่นเพียรศึกษาหาความรู้นะคะเพื่อนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน บทสุดท้ายค่ะเขาบอกว่าเว้นวิจารณ์ว่างเว้นสดับฟัง ถ้าเรา ว่างเว้นหรือว่าถ้าเรา ไม่ได้รับการฟัง นะเราก็จะไม่มีความรู้ถ้าฟังแล้ว อย่างบทที่สี่นะคะก็คือ สุจิปุรินะคะสุจิปุริคือการฟัง ฟัง ฟังแล้วก็ ฟัง ตั้งใจนะฟังตั้งใจ มีใจจดจ่ออยู่กับเรื่องที่ฟังนะคะแล้วก็มีการ ถ้าไม่เข้าใจก็ถามนะคะปุจฉา ถ้าไม่เข้าใจก็ถาม ลิขิตก็ ถ้าเราฟังแล้วเราก็ต้องมีการจดบันทึกถ้าเราลืมเราก็สามารถที่จะย้อนกลับมาดูที่เราบันทึกได้นะคะบทที่4คือสุจิปุรินะคะ สุจิปุริหัวใจนักปราชญ์ค่ะ หากใคร มีสุจิปุริก็คือจะทำให้มีความรู้เป็นนักปราชญ์เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะคะ เขาเรียกว่าหัวใจนักปราชญ์ค่ะหัวใจนักปราชญ์ ฟังอย่างตั้งใจฟังแล้วก็มีใจจดจ่ออยู่กับเรื่องที่ฟัง ถ้าไม่เข้าใจก็ถามนะต้องถาม ผู้รู้ ต้องถามคนที่เล่าให้เราฟังด้วยนะคะ แล้วก็มีการจดบันทึกเพื่อไม่ให้ลืม อันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญนะคะ ของการศึกษาหาความรู้เป็นหัวใจนักปราชญ์นะคะที่สามารถไปนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมา กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ FC ค่ะ วันนี้ก็ทำหมูแดดเดียวค่ะหลายกิโลค่ะวันนี้ค่ะ4 กิโลค่ะ นวดเสร็จคุมพันก็จะนำไปตากแดดเลยค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ส่ง FC ได้ค่ะ ตอนนี้แดดก็พอมีอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง สูตรหมูแดดเดียวนะคะวันนี้ทำเยอะนะคะทำ4 กิโลเพราะว่าทำขาย4 กิโลหมู4 กิโลก็จะใส่ น้ำตาลทราย3 ทัพพี ซอสฝาเขียว2 ทัพพีน้ำปลา2 ทัพพี น้ำมันงา3 ทัพพีค่ะ แล้วก็ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะใครไม่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะ อร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะ กระเทียมสับ2 ทัพพีค่ะ นวดเป็นเวลานาน15 นาทีนะคะก็จะได้หมูแดดเดียวที่นุ่มอร่อยอร่อยเลิศรสเลยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ